สวัสดีเพื่อนๆที่รักและ FC ทุกๆท่านครับ วันนี้ ผม พาเพื่อนๆมารับชมคลิปที่รอคอยครับสำหรับ FC ครับ จัดไปครับคลิปนี้ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าก็คือ ต้นเล็กนี้นะครับ ผมจะ ทำเป็นขานะครับ ส่วนต้นใหญ่จะเป็นต้นตัวจริงนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ของผมจะไม่ใช้เทปใสนะครับ จะใช้เป็นเชือกนะครับ และก็มีด ผมจะใช้มีด2ขนาดนะครับ ขนาดสั้นและก็ขนาดยาว เดี๋ยวจะใช้ทำอะไรตรงไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ต้องทำการ ตัดนะครับ กิ่งที่ ไม่ได้ใช้งานออกนะครับ ครับ ผมจะเหลือ กิ่งไว้1กิ่งนะครับ ลองทาบดูก่อนครับ แล้วก็ ทำจุดมาร์กไว้นะครับ ครับ จุดมาร์กไว้ เพื่อที่จะ ทำงาน ง่ายนะครับ เมื่อทำมาร์กเสร็จสิ้นก็เดี๋ยวจะมาปาดทำแผลกันครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูแบบชัดๆนะครับว่าผมจะปาดแผล แบบไหนครับ ลักษณะการปาดแผลก็ให้ใช้มีดจับมีดแบบนี้นะครับ ปาด จากล่างขึ้นบนนะครับ พยายามใช้มีดที่มีขนาด ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็กรีดขึ้นไปครับ นี่ครับลักษณะการปาดแผล ครับถ้าต้นใหญ่ ก็ไม่จำเป็นต้องปาดให้เข้าไส้กลางนะครับ มาลองทาบดูครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูการทำการสร้างแผลกันนะครับ บาดแผลก็ ต้องให้ปริมาณหรือว่าให้ขนาด ใกล้เคียงกับ ต้นที่เรานำมาฝากนะครับ ด้านล่างก็เปิดสโลป นิดหนึ่งครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ การเสริมขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ใช้เชือกนะครับ ผูก นะครับ คล้องบริเวณนี้ไว้นะครับ จากนั้นก็ ดึงให้แน่นครับ การผูกเชือกสำคัญมากครับต้อง ดึงให้ แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับ เทคนิคของผมไม่เหมือนใครครับ คือการเสริมแล้วก็ ใช้เชือกนะครับ การใช้เชือกก็ ดีหลายอย่างครับ อันดับหนึ่งก็ทำให้ แผลติดได้ดีนะครับ แล้วก็ ลดการ ขังของน้ำ สูตรนี้ผมได้ทดลองทำมา เยอะ นะครับก็ ติดทุกต้นครับ มาชมกันแบบ ใกล้ๆครับ ดูลักษณะการ พันเชือกของผมนะครับ แผลนะครับ ไม่มีแสงเข้านะครับถือว่า บาดแผลทั้งสองฝั่ง เรียบใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้ แผลเรียบเหมือนกันครับแต่บริเวณขอบแผลด้านลำต้นก็ จะ กว้างไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็จะงอก ออกมาเชื่อมต่อกันนะครับ นี่ครับ เสริมก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจการเสริมรากแบบนี้ก็ ลองดูคลิปแล้วก็นำไป ดัดแปลงหรือว่านำไป ปรับปรุงวิธีได้นะครับ เพื่อใช้ในสวนของเพื่อนๆเองนะครับ ลดการ ไปจ้างนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในสวนครับทำเองครับ เสียบข้างแล้วก็ เสริมรากเสริมขาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ จากไป ด้วยภาพการเสริมขาต้นนี้นะครับ สวัสดีครับ